เราจะไปกันที่
ไปกันที่คุณหมอสุกิจนะคะ อัถโถปกรณ์ค่ะ ที่ปรึกษาที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนราษฎรนะคะ ไปกันที่คุณหมอสุกิจสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอฮะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ขอสอบทานในประเด็นของข้อเท็จจริงก่อนนะครับสสสวเจ้าที่สภาจำนวนหนึ่งไปร่วมงานที่สถานทูตญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
ยืนยันตัวเลขแล้วหรือยังครับว่าไปร่วมงานในวันนั้นเนี่ยจำนวนกี่คนกันแน่สสกี่คนสวกี่คนเ
ครับ
มี list ชื่อครบไหมมีชื่อครบทุกคนหรือยังคะ
จ้าที่กี่คนนะฮะ
มันก็ตัวเลขก็ไม่ค่อยแน่นอนนะครับถ้าผมถามจากเจ้าหน้าที่สภาเนี่ย
อ้าวไม่แน่นอน ค่ะ
สวนี่จะออกมาน้อยมาก
อ้าว
แต่ผมรวบรวม ผมพยายามรวบรวมเองนะครับ
ค่ะ
ครับ
จากเจ้าหน้าที่สภาแล้วก็มารวมกับทางสื่อมวลชน
ครับ
ค่ะ
ผมก็ได้สวแปดท่านนะครับ
โอห้า
สวได้แปดส
ส่วน
ส
ส
อ่าส่วนสสเนี่ยสองแน่นอนครับ
วแปด
อ่า
สส
อันนี้แน่น
สสแค่สอง
อ่าฮะสองท่านครับ
สองเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ล่ะคะที่ไป
เจ้าหน้าที่สองสองท่านครับ
สอง
รวมเป็นสิบสองสิบสองเท่านั้นนั่นนะครับ
สิบสองคน
ด้วยความเคารพคุณหมอครับ
ครับ ครับ
ถึงขนาดต้องไปรวมข้อมูลจากสื่อมวลชนเลยเหรอครับทำไมทำไมสสวเจ้าตัวที่เขาไปงานทำไมเขาไม่แสดงตัวครับ
ครับผม อืม ผมก็ไม่ทราบครับ แต่ผมก็พยายามที่จะถามถามไปยังเอ่อเอ่อทางฝ่ายเราอะครับ
โอ้นั่นสิ อืม ครับ
ผมก็ไม่สามารถจะก้าวล่วงไปที่ทางฝ่ายของสว
ครับ
ก็ถามมาทางเจ้าหน้าที่ของฝ่ายเราครับ ฝ่ายสสเนี่ยครับ
ครับ ครับ
ผมเป็นที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนนะครับ
ครับ
ครับฮะ
ครับครับ
ก็ได้มาแค่นี้ครับ แต่ว่าก็น่าจะเป็นตัวเลขที่ถูกต้องนะครับ
ครับครับเข้าใจ
ครับแต่ถึงถึงตัวเลขจะเท่าไหร่ก็ตามนะครับ
ครับ
เอ่อผมเชื่อว่าทุกท่านก็ก็คงทราบข่าวแล้วเจ้าตัวนะครับ
ครับ
ผมหมายถึงเจ้าตัวนะฮะ
ครับครับ ครับครับ
แล้วทางข่าวก็คลึกโครม
ครับ
แล้วทางทางเขาทางสวก็คงจะส่งข่าวกัน เพราะเมื่อวานก็มีท่านสวหลายท่านนะครับ
ครับ ครับ
ก็โทรหาผม
ครับ ครับ
ทางฝ่ายสสเราก็ก็ส่งส่งเรื่องส่งเรื่องราวต่างๆไปนะครับ
ครับ ครับ
ว่า
ครับ
ท่านควรจะทำอะไรทำอะไรนะครับ
ครับครับด้วยความเคารพนะฮะคุณหมอครับด้วยความเคารพจริงๆนะฮะภาษาประชาชนเวลามองเรื่องนี้ ประเด็นมันไม่ใช่อยู่ที่จำนวนที่ไปร่วมงานที่สถานทูตประเด็นมันอยู่ที่เมื่อมันอึกทึกครึกโครมกันถึงขนาดนี้นะทำไมทำไมเจ้าตัวที่ไปงานไม่แสดงตัว นั่นน่ะสิที่เขาไม่เข้าใจตรงนี้งงจริงๆทำให้ที่
ใช่
เออ
ปรึกษาประธานสภาต้องไปควานหาข้อมูลจากสื่อมวลชนแม่มัน มันรู้สึก
มันดูตลก
เออ
แปลกๆอะแปลกๆ
อ่ะดูแปลกๆอ่ะ มันควรจะให้ความร่วมมือไงสถานการณ์แบบนี้ถูกไหมคะ
เออเออ
นี่พูดตรง
เรื่องเรื่องของคนไข้เรื่องของความเจ็บป่วยเนี่ยมันมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะครับ
อ๋อฮ่าฮ่าฮ่า
ๆค่ะ อันนี้เข้าใจค่ะ
บางทีเราฮะ
ฮ่าฮ่า
อืม
ฮ่าฮ่าฮ่า
บางทีเราจะไปล้วงมากก็ไม่ได้
โอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจเลย
ค่ะค่ะเข้าใจค่ะ
ครับ
เข้าใจเลย
ครับ
สรุปแล้วที่ไปรวมข้อมูลมาได้เนี่ยก็คือสวแปดคนสสสองคนเจ้าหน้าที่สองคนนะฮะเจ้าหน้าที่สองคน
เจ้าหน้าที่อีกสอง
ครับ
รู้สึกว่าสสสองคนเขาประสงค์จะให้เปิดเผยชื่อได้แล้วใช่ไหมครับจะเป็นสสพรรคก้าวไกลทั้งคู่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นคุณธีรัชชัยกับกับคุณหมอวายโยใช่ไหมฮะ อืม
ถูกต้องครับ
ครับส่วนสวทั้งแปดคนผมรวมข้อมูลได้แค่เจ็ดเท่านั้นเองมีคุณสุภชัยสมเจริญมีคุณมนเทียน
ครับ เออไม่ต้องเอ่ยชื่อก็ได้มั้งครับ
ผมว่าผมว่านะผมว่านะ
ครับ
ผมว่านะสมาชิกรัฐสภาประเทศไทย ไอ้เรื่องอย่างเงี้ยมันไม่ควรปิดนะ
อ๋อแล้วแต่คุณดนัยนะครับ
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรและคราวนี้คราวนี้ ทำอย่างไรครับวันพรุ่งนี้จะมีการประชุมวิสามัญกันแล้วเนี่ยจะคัดกรองกันยังไงฮะเนี่ย
ครับก็ครั้งแรกที่เราได้ข่าวนะครับเอ่อเราก็ตกใจเหมือนกัน
ห้า
แต่เมื่อไปดูเวลานะครับ
ห้า
คุณดนัยคุณอมรรัตน์
ห้า
ค่ะ เป็นไงคะ
ห้า
ปรากฏว่างานเลี้ยงเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบสองมีนานะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็ช่วงเย็นๆช่วง
ครับ
ค่ะ
เย็นๆนะครับอันเมื่อวานเนี่ยผมก็นั่งนับวัน ให้กับพวก
ครับ
กับผู้สื่อข่าวนะครับก็นับไปนับมามันก็สิบสี่วันเมื่อวานนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าถึงวันประชุมเนี่ยมันก็สิบหกนะครับ
ครับ
ซึ่งในทางสถิติของเขาเรียกว่าระยะฟักตัวของเชื้อโรคนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้มันก็น่าจะผ่านพ้น
ครับ
มันถึงเป็นที่มาของการ
ครับ
เมื่อใครไปสัมผัสเชื้อไปในบริเวณที่เสี่ยงมา
ครับ ครับ
จะต้องกลับมากักตัวกันสิบสี่วันอย่างนี้ครับ
ครับ ครับแต่ด้วยความ
แต่กระนั้นก็ตามครับ
ครับ
ค่ะ
กระนั้นก็ตามนะครับในทางการแพทย์เนี่ย
ครับ
สิ่งที่มันไม่น่าเกิดขึ้นบางทีมันก็เกิดได้
ครับ
นะครับถ้าเกิดว่าบางท่านเนี่ย
ครับ
รับเชื้อมาแล้วเนี่ยระยะฟักตัวมันจะเกินสิบสี่วันผมถามว่ามันเป็นไปได้ไหมมันก็เป็นไปได้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้น มันอาจจะมี การประเมินเนี่ยถ้าเราประเมินผิดไปแค่สัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ถ้ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาเกิดความเสียหายขึ้นมา
ครับ
มันเสียหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ที่ผมเรียนมาทั้งหมดนี้ก็เพื่อจะบอกว่า
ครับ
ยังไงเราก็ประมาทไม่ได้ครับ
ค่ะ
ครับครับดัง
คุณหมอคะงั้น
เราก็
ครับ
ค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
ค่ะ งั้นเคสอย่างเงี้ยแม้จะครบ สิบสี่ วันไม่ปรากฏอาการเนี่ยควรจะตรวจเชื้อโควิดสักหน่อยเพื่อให้มั่นใจว่ามันไม่มีเชื้ออยู่เพราะมันก็เลยกำหนดแล้วไหมคะจำเป็นไหมคะ
ครับนี่คือมาตรการที่เราส่งไปยังท่านสสท่านสวที่ไปร่วมงานนะครับส่งไปทั้งทางสื่อทั้งทาง
ครับ
เอส เอ็ม เอส
ครับ
อ่าอ่าก็ก็คือ สมควรที่จะไปตรวจเชื้อทุกท่านครับ
ครับ อืม
ถ้าสมมุติว่าถึงวันประชุมแล้ว
ครับ
ท่านยังไม่ได้ตรวจเชื้อไม่มีผลมาให้ดูนะครับ
ครับ
อย่างผมเห็นท่านสวบางท่านท่านก็โชว์ ไปรับรองแพทย์นะครับ
ครับ
อ่าอย่างนั้นโอเค
ค่ะ อ่ะก็จบ
ถ้าไม่มีอะไรยืนยันเลยนะครับว่าท่านปลอดเชื้อเนี่ย
อืม อืม
เราก็จะมีบริการตรวจให้
ครับ
เป็นการตรวจเลือดนะครับตรวจเลือดที่เขาเรียกว่า rapid test นะครับ
อ๋อครับ
ค่ะอ๋อตรวจแบบเร็วๆ อืม
ครับครับ
ครับผม
ทีนี้ทีนี้ถ้าไอ้ rapid test เนี่ย test นั้นมันจะใช้เวลารู้ผลนานสักแค่ไหนครับ
ประมาณสิบห้านาทีครับ
เอาสิบห้าทีรู้เลยนะฮะ
อ๋อสิบห้านาทีเลยก็นั่งรอแป๊บหนึ่งแล้วก็รอผลออกได้
หมายความว่าถ้ายังไม่ได้ไปตรวจที่โรงพยาบาล ถึงวันประชุมวันพรุ่งนี้หน้าห้องประชุมมี
ใช่ครับ
จับตรวจเลย
บริการตรวจและ rapid test นะครับสิบห้าทีรู้เลย
ใช่ครับ
รอผลเลย
ขอความกรุณาขอความกรุณาจากทั้งท่านสสทั้งท่านสวเพราะว่า วันที่เจ็ดเนี่ยท่านต้องมาประชุมร่วมกันนะครับที่เดียวกัน
ใช่
เราก็จะมีจุดตรวจอยู่ตรงบริเวณที่ท่านเซ็นชื่อนั่นแหละครับ
อืม ครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าไม่มีใบตรวจมายืนยันและถ้าไม่ยินยอมให้ตรวจหน้าห้องประชุมไม่ให้เข้าห้องประชุมใช่ไหมฮะ
เออ <laughs> ควรจะเป็นอย่างนั้นมั้งครับเอ่อท่านผมว่าท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ
อืม
คืออะไรก็ตามเนี่ยเรื่องโควิดเนี่ยผมว่าเราคิดเองเออเองไม่ได้
ครับ
ค่ะ
อย่างมาตรการทั้งหลายของสภานะครับ
ครับ
ความจริงเราก็เราก็ดูคนอื่นเขาเราก็ทำได้แหละครับ
ครับ ครับ
แต่ทีนี้ เราจะคิดแล้วก็เราบอกว่าถ้าอย่างนี้เราทำอย่างนี้แล้วมันปลอดภัยเนี่ย
อืม
มันผมว่ามันมันก็ไม่ค่อยถูกต้องเพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้เราก็ต้องเชิญกรมควบคุมโรคมานะครับ
ใช่ ครับ
ให้เขามาดูสถานที่เราเลยนะครับ
ครับ
มาแล้วก็ให้ความเห็นเลยว่าควรจะจัดการประชุมอย่างไรควรจะนั่งอย่างไรนะฮะ
อืม
แล้วตรงไหนวิธีปฏิบัติเช็ดถูอย่างไรอะไรเนี่ยเราละเอียดมากครับ
ครับ ครับ ครับ
อ่าแล้วก็เราก็ทำได้ดีมาตลอด
ครับ โอเค
ขอเรียนฮะฮะ
ครับครับก็ขอให้โชคดีนะคุณหมอ <laughs> พรุ่งนี้หน้าห้องประชุมคงไม่วุ่นวายนะครับ
ครับ ครับคงไม่มีอะไรหรอกครับการประชุมก็ดำเนินไปตามปกติ
<laughs> โอเคโอเค โอเค
มีหลายท่านพูดถึงเรื่องประเด็นของการ มีการเลื่อนประชุมหรือเปล่านะครับขอเรียนว่าเราได้ออกหนังสือทางสภานะครับได้ออกหนังสือ
ครับ ครับ
เชิญประชุมตั้งแต่วันที่สองแล้วนะครับเพื่อจะ
ครับ
ค่ะ
ประชุมวันที่เจ็ดวันที่แปดสองวันนี้ครับ
ครับไม่เลื่อน
ประชุมเหมือนเดิมไม่มีการเลื่อนแต่มีตรวจโควิด
ครับ
ไม่เลื่อนครับ
แน่นอนใช่ไหมคะ มี
ท่าน
โอเค
ตรวจให้
ประธาน
เอาละครับ
ค่ะ
ชวนยืนยันตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
โอเคครับครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
กราบขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณหมอสุกิจค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณหมอสุกิจนะคะ
ครับสวัสดีครับ
อัตโถปกรณ์นะคะ ที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนราษฎร
มีสองประเด็น หนึ่ง ไปร่วมงานที่สถานทูตญี่ปุ่นจะกี่คนก็แล้วแต่
ค่ะ
ทำไมคุณไม่แสดงตัว
มันก็ไม่เสียหายนะ แค่อย่างน้อยแสดงตัวหรือว่าพอแสดงตัวปุ๊บจะต้องถูกกักตัว สิบสี่ วัน หรือเปล่า อ่ะ
ก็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 ถ้าไปร่วมงานวันที่ยี่สิบสองใช่ไหมล่ะ
พอถึงนี่ก็จะครบ สิบสี่ วันแล้วนะ วันที่ห้า วันเนี้ย
ก็ใช่ก็ใช่ก็ใช่แต่ในสิ่งอื่นใดนะแต่ในสิ่งอื่นใดนะ
ยี่สิบสอง
มันยังไม่มันยังไม่มีคำตอบชัดนะว่าทูตญี่ปุ่นเนี่ยติดเชื้อจากไหนติดเชื้อจากภายในคริสตัล เมื่อคืนวันที่ยี่สิบห้าหรือติดเชื้อตั้งแต่ก่อนวันที่ยี่สิบห้าแล้วเอาเชื้อไปส่งต่อที่คริสตัลคืนวันที่ยี่สิบห้า จากนั้นก็ ก็ก็ก็ระเบิดระเบ้อเลย super spreader เลยหรืออย่างไรตรงเนี้ยต้องมีคำตอบนะ
อันนี้ก็ยังไม่มีคำอธิบายแต่ใครที่ไปใกล้ชิดในห้วงระยะเวลาหนึ่งเนี่ยก็ต้องมีการเขาเรียกถ้า safe safe ก็คือตรวจโควิดแล้วก็กักตัวตัวเองนั่นแหละ
แต่ในสิ่งอื่นใดนะครั้งนี้เราเริ่มเห็นอาการหวั่นไหวของ คนระดับ elite ในสังคมเศรษฐีนักธุรกิจคนมีกระตังอะไรพวกเนี้ย
ก็ดูที่ติดสิไฮโซทั้งนั้น
ขณะนี้มันลามเข้าไปในคนกลุ่มนั้นแล้วนะ
แล้วก็โรงเรียนนานาชาตินี่ก็ถือว่าคนมีกระตังเหมือนกันถูกไหม
อืมเอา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 
ค่ะ อ่ะพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามีอะไรคะช่วงหน้าช่วงหน้า
ช่วงหน้าเราจะไปส่องสภาวิสามัญวันพรุ่งนี้สักนิดหนึ่งพรุ่งนี้มะรืนนี้เขาว่ากันด้วยเรื่องอะไร
ค่ะ
แต่ที่แน่ๆมีเรื่องร่างพรบประชามติ
ค่ะ
ซึ่ง ช่วงหน้าเราจะว่ากันด้วยเรื่องกลเกมร่างพรบประชามติ
อ่ะช่วงหน้าติดตามกันนะคะพักกันสักครู่ค่ะ